สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ FC อร่อยแฮง แชแนลนะครับเด้อมื้อนี้นำพาพี่น้องเฮามาบ้านสวนเนาะครับเนาะบ้านสวนนะครับบ้านน้องสาวมื้อนี้นะครับ ที่เคยถ่ายตอนแหย่ไข่มดแดงนะครับคลิปแหย่ไข่มดแดงกินลาบไข่มดแดงนะครับ มื้อนี้ครับนำพาพี่น้องเฮามากิน ส้มตำตำป่าสมชื่อครับตำอยู่ป่า นะครับ ช่วงนี้สงกรานต์บ่ได้ไปไสมาไสเนาะครับเนาะ อยู่บ้านเฮานี่แหละนะครับ มาเบิ่งนะครับ มากินนำกันนะครับ อร่อยแฮงแชแนลนำเสนอครับมื้อนี้ ตำป่าครับนี่นะบ่ได้ตำพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อนะให้น้องสาวตำให้กันครับนะครับ น้องสาวตำให้นะครับ โอ้ย บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อ คิดฮอดพี่น้องครับมื้อนี้ ครับนี่ตำป่าครับนี่ กินอยู่ป่าพร้อม ผักหลายอย่างครับมื้อนี้บ่นำเสนอนะครับผักเด้อ นะครับ นี่แคบหมูนำ แคบหมูจิ้มตำป่านี่เข้ากันนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นบ้านนอกครับกินกับ เข้ากันดีครับ บรรยากาศมื้อนี้ ครึ้มๆครับ คือฝนที่ตกนี่แหละ ครับ ก็เย็นดีนะครับบ่ฮ้อน ตุกเตียมาถ่ายอยู่นี่ สิมีเสียงนกเด้ครับฮ้อง มันฮ้อนบ่นกบ่มาฮ้องเลยมื้อนี้ ทุกทีสิมีเสียงนก นกปูดนก นะครับ นกปูดนกขอดฮ้องมาฮ้อง มาถึงบ่มีเสียงนก มีคนบัก มาแข่งขมครับนี่ กินก็ต้องตำ ผักบุ้งงามๆครับนี่ บ่ได้ออกคลิปมาหลายมื้อนะครับเนาะ มีงานนะครับยางงาน นะโรงเรียนปิดพอดีครับก็เลยว่าง ก็สิที่ออกคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งตลอดเด้อครับเด้อ <coughs> ขอประทานอภัยครับ หูเขาหลาย อันนี้คือทุ่นครับนี่ทุ่น ข้าวปุ้นขนมจีนเส้นนุ่มๆครับ ขาวๆบีบใหม่ๆนะครับนี่ โอ้ใส่ครับ ตำป่าเข้ากันขนาดครับนี่ เสียงนกมาแล้วครับ เสียงนกจิบมาแล้ว โอ้ ขอทำให้ครับ เผ็ด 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 สำหรับมื้อนี้ครับ อร่อยแฮงแชแนลนะครับ ก็สิขอกล่าวลาพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัย จะมีภัยอันตรายใดมาหาเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ